ตอนนี้จะไม่เอาเข้าประกวดแล้วครับเพราะว่าเราจะทำน้ำเชื้อ
อ๋อก็คือ
จะรีดน้ำควายตัวนี้เราได้ขายไปเมื่อประมาณสักต้นปีปลายปีนะครับเราขายออกไปแล้วแต่ขายหุ้นเหมือนขายหุ้นเราไม่ได้ส่งไปนะครับเจ้าของให้เรารีดน้ำเชื้อเหมือนความว่าเป็นร่วมหุ้นในการที่จะผลิตน้ำเชื้อออก
ค่ะ อ๋อก็คือเจ้าปาน
นะครับเรามีเจ้าของเพิ่มเป็นสองท่านแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราจะเปิดตัวเจ้าของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งเป็นควายที่จิตใจดีเลยอะ
ลุงครับลุงครับจับไข่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ระวังโดนดีนะพี่เต๋อชอบมากเลยอะ
จับได้ลองดูที่ใคร
อุ้ยตรงนี้นิ่มมากเลยอะค่ะดูนะคะ
เฮ้ยจับได้ทุกคน ทุกคนจับได้
<laughs> ไข่ใหญ่
จับได้ครับ
นี่
หรือยังพี่เต๋อ
ฮะ
ไข่เขาใหญ่ยัง
ใหญ่มากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฟาร์มเกศศิลป์อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งเป็นฟาร์มของท่านนายกองค์อาจนะคะซึ่งตั้งอยู่พื้นที่ตรงไหนคะท่านนายกตรงนี้
ตอนนี้อยู่ที่หมู่3ครับหมู่3ตำบลหนองกังดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับติดกับวัดหนองเรือโกน
อำเภอ อยู่หนองเรือโกนั่นเองนะคะอำเภอทับทันเนาะ
ครับ อำเภอทับทันครับ
จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังของคุณแม่แล้วก็ของพี่คิวนี่ก็คือเป็นเจ้าปานอุทัยนะคะซึ่งเป็นควายเผือกเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเกศศิลป์นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นี่มีเดินสายประกวดยังไงบ้างคะพี่
ครับผม ก็ตอนนี้เราไปประกวดอยู่ 2-3 สนามแล้วนะครับก็ได้ที่2นะครับได้ที่2ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เราก็ได้ลุ่มแม่น้ำของอุทัยที่4นะครับที่อุทัยธานีตอนนี้จะไม่เอาเข้าประกวดแล้วครับเพราะว่าเราจะทำน้ำเชื้อ
อ๋อก็คือ
จะรีดน้ำเชื้อ
จะเริ่มรีดน้ำเชื้อแล้วใช่ไหมคะ
จะเริ่มรีดน้ำเชื้อรอตัวเลือด
ตอนนี้เจ้าปานอุทัยนี่อายุเขาประมาณกี่ขวบแล้วคะพี่ตอนนี้
ตอนนี้3 ปี 10 เดือน
3 ปี 10 เดือน
3 ปี 10 เดือน
อ๋อก็คือพี่ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ยังไงก็จะขอรีดน้ำเชื้อไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ตอนนี้คือควายตัวนี้เราได้ขายไปเมื่อประมาณสักต้นปีปลายปีนะครับเราขายออกไปแล้วแต่ขายหุ้นเหมือนขายหุ้นเราไม่ได้ส่งไปนะครับเจ้าของให้เรารีดน้ำเชื้อ
ค่ะ อ
นะครับเจ้าของให้เรารีดน้ำเชื้อควายเราได้ขายแล้วตกลงแล้วแต่ว่าเป็นตกลงเหมือนความว่าเป็นร่วมหุ้นในการที่จะผลิตน้ำเชื้อออก
ื ม ค่ะ อ๋อก็คือเจ้าปาน
นะครับเรามีเจ้าของเพิ่มเป็นสองท่านแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราจะเปิดตัวเจ้าของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งอ๋อก็คือแบบว่าหุ้นส่วนในการรีดน้ำเชื้ออะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเขาซื้อไปแล้วเขาไม่ได้เอาไปนะครับเขาไม่ได้เอาไปแต่ว่าเขาขอให้เรารีดน้ำเชื้อและ
ค่ะ อ๋อก็คือการรีดน้ำเชื้อคือมีหุ้นส่วนตรงนี้
มีหุ้นส่วน
อ๋อ
ตรงนี้ออกไปครับ
โอเคแล้วเจ้าปานี่3 ปี 10 เดือนอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตอนนี้คือพี่คิดว่าเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์เต็มที่หรือยังคะพี่
ตอนนี้ถ้า3 ปี 10 เดือนตอนนี้สมบูรณ์เต็มที่แล้วครับตอนนี้เราคุมฝูง ทุกแม่ที่อยู่ในนี้เป็น
ค่ะ
ลูกของเขาทั้งหมด ตอนนี้นะครับแม่พันธุ์ที่อยู่กับเราในคอกเป็นลูกของเขาทั้งหมดและลูกแม่อีกแม่หนึ่งที่กำลังจะคลอดเร็วๆนี้ก็คืออยู่ที่คอกของพี่หยาม
ก็คือเป็น
ที่เร็วๆนี้เป็นลูกของเจ้าปาน
ของเจ้าปานอุทัยจากที่หนูดูนี่คือเหมือนมีควายเผือกเพิ่มขึ้นมาค่ะพี่กะพัฒนาสายพันธุ์เผือกเลยใช่ไหมคะพี่ตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด8ตัวที่เป็นควายเผือกนะครับควายเผือกของเรา8ตัวแล้วที่นำเข้าทั้งหมดจะเป็นควายตัวเพศเมียทั้งหมด
ค่ะ แล้ว
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์
คิดยังไงคือเมื่อก่อนที่หนูมาครั้งแรกจะมีสายควายดำเยอะหน่อยแล้วพี่ทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นพัฒนาสายเผือกแบบจริงจังเลยอะค่ะพี่ตอนนี้คือแนวคิดมาอย่างไงอะไรยังไงอะค่ะพี่
คือ ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์ที่อยู่ในมือเรา
ค่ะ
ที่เราคิดว่ามันดีที่สุด
ค่ะ
ของเราในฟาร์มเรานะครับแล้วเราก็เลยต้องเริ่มที่จะพัฒนาสายเผือกของมาซึ่งควายดำในอุทัยมีเยอะแล้วผมมั่นใจว่าควายดำในอุทัยมีเยอะแล้วแล้วเขาก็มีตัวดีๆหลายตัวหลายคอกหลายฟาร์มนะครับแต่ในเมื่อเรามีพ่อพันธุ์ที่เป็นเผือกเราก็ต้องพยายามที่จะทำแม่พันธุ์เผือกขึ้นมา
อืม ท่านนายกนี่ค่ะแม่พันธุ์สายเผือกเน้นๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแล้วส่วนมากพี่ไปหาสายพันธุ์แม่เผือกอย่างเงี้ยคือส่วนมากพี่ไปหาที่ไหนมาบ้างคะพี่
ใช่ครับใช่ครับผม เราได้จากตามคอกที่เราสามารถที่ไปคลอดแล้วเราก็ต้องเริ่มจองครับเริ่มจองก่อนพอละนมเราก็ไปรับกลับ ที่เป็นสายพันธุกรรมที่อยู่ในอุทัยเท่านั้นนะเราพยายามที่จะหาสายพันธุกรรมที่อยู่ในอุทัย
อืม และเผือกนี้คือพี่เริ่มหันมาเริ่มจริงจังปีนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่าเริ่มมาก่อนหน้านั้นไม่นานไหมคะพี่ค่ะถึงจะมาปรับเป็นสายเผือกแบบเต็มตัวค่ะ
ปลายปีครับปลายปีที่แล้วเริ่มคิดที่จะทำสายพัฒนาสายพันธุ์เผือกซึ่งเราต้องการให้เขาทราบว่าเพราะว่าเราอยู่ห่างกับบ้านกำนันโป๊ตกับอาติ๊กแค่กิโลเดียว
อ่า
อย่างนี้ครับเพราะถ้าเกิดว่าบางคนที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มถ้าเป็นควายดำต้องไปหาเจ้าทองต้องไปหาลุงเพชร
อืม อืม อ่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นควายเผือกเนี่ยเขาจะต้องนึกถึงเราว่าเรามีควายเผือกเขาก็จะแวะเข้ามาหาเรา
อื
เท่ากับว่าถ้าคนไหนที่เข้ามาเยี่ยมชมในอำเภอทับทันเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่า
ม ค่ะ
ควายเผือกต้องมาวัดฟาร์มนี้แล้วควายดำต้องเข้าบ้านอาติ๊กบ้านลุงเพชรนะครับนั่นเราก็เลยเริ่มพัฒนาสายพันธุ์ควายเผือก
อ่า อ่า เพราะว่า อืมแล้วมีตัวอะไรที่ปรับแนวคิดของพี่จากดำมาเผือกอย่างเงี้ยค่ะพี่ความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะคือแบบการดูแลการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพัฒนาสายพันธุ์อย่างเงี้ยความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่
คือทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าควายที่เรามันมีอยู่ในมือเราหมายความว่าอยู่ ในข้อของเรานะตอนนี้เรามั่นใจ สายพันธุกรรมหมายความว่ามั่นใจพ่อพันธุ์ตัวนี้
อืม
เมื่อพ่อพันธุ์ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะต้องมองว่าสายเผือก จะต้องเติบโตในจังหวัดอุทัยธานีที่มีตัวดีๆนะครับขึ้นมาต่อยอดและพัฒนาสายพันธุ์นะครับเรามั่นใจตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเรามั่นใจตัวนี้มากจาก
อืม
หลายๆภาคส่วนหลายๆคนที่อยากได้น้ำเชื้อที่ติดต่อมา
ค่ะ แล้วอย่างลักษณะเด่นของเจ้าปานนี่คือมีลักษณะเด่นยังไงบ้างคะท่านนายกคือแบบที่มาเป็นพ่อพันธุ์ของเราได้ลักษณะเด่นของปานเลยอะค่ะ
ตัวนี้มาด้วยโครงสร้างและพัฒนาสายพันธุ์ของเขาจริงๆนะครับตัวนี้ไม่ได้กรอกอาหารนะครับบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้กรอกอาหารแต่ถามว่ากินไหมกินครับกินอาหารแล้วเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติโดยพัฒนาสายที่มาจากพันธุกรรมจริงๆนะครับนี่เป็นภาพของพันธุกรรมจริงๆก็คือกินหญ้ากินฟางนะครับแค่นั้นเองนะครับกินหญ้ากินฟางไม่ได้มีการฉีดยาเสริมกระตุ้นใดๆทั้งสิ้น
ตัวเนี้ยเหรอคะพี่คือปล่อยธรรมชาติ
นะตัวนี้นะครับรับประกัน รูปแบบธรรมชาติเลยครับ
คือแบบปล่อยกับฝูงของเราไปตามธรรมชาติกินหญ้าตามท้องทุ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเราอยู่ในฝูงครับเปิดทุกเช้าครับท่านมาดูได้เลยว่าควายเราไม่ได้นอนคอกนอนอะไรทั้งสิ้น
อื
นะครับเราจะจับแค่ห่วงเวลาเดียวตอนช่วงที่เราจะไปประกวดเท่านั้นเองเพราะว่าเราปล่อยแล้วผิวมันจะแดงอย่างเงี้ยเราปล่อยทุกวันครับเราจะปล่อย
ม
ข้างโกดัง ข้างคอกเราประจำ
อ๋อแสดงว่าผิวแดงๆนี่คือเขานอน
นอนโคลนนอนโคลนนอนน้ำซึ่งเรามีปัญหาว่าน้ำเราไม่สะอาดอย่างที่อื่น
น้ำนอนเออ ค่ะแต่จากปีที่แล้วที่คุณแม่มาคือเจ้าปานี่ยังลักษณะตัวเขายังไม่ใหญ่เท่านี้นะคะตอนนี้คือแบบพัฒนาไปอีกเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
คือได้ความยาวไปอีกเยอะเลยตอนนี้ความยาวเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่พอได้มีการวัดมั่งไหมคะพี่สังเกตดูแล้วความยาวเขาใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลย
ไม่แต่ น่าจะประมาณ ยาวมากครับ น่าจะได้นะครับจากปากอ่ะ
สูงกว่าพี่เต๋ออะ
ใช่ครับ
อ่ะธรรมดา
น่าจะยืนน่าจะได้ครับเนี่ย1 เมตร2 เมตรสุดจากนี้นะครับความยาว
1 เมตร เนี่ยออนกะ เขาบอกว่าลักษณะควายเผือกที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกคือพ่อพันธุ์สายพันธุ์เผือกที่ดีอะค่ะพี่
ตอนนี้เราก็มีหลายตัวนะครับไม่ว่าลูกของแก้วฟ้าที่อยู่ในจังหวัดอุทัยเนี่ยมีหลายตัวเพียงแต่ว่าความเด่นของแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อืม
ของเจ้าปานจะได้วงเขาหน้านะครับเนี่ยวงเขาหน้าที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อื ม อ๋อใช่ใช่หน้าเขาหน้าเขา
อย่างเจ้าปานนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องความเจ้าเนื้อของเขา
อืม
เนี่ยคือความเจ้าเนื้อของเขา
ค่ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเพราะว่าสายถ้าเป็นสายเนื้อสายที่ว่าเป็นเจ้าเนื้อต้องยกให้เจ้าปาน
อืม
นะครับตอนนี้กระดูกแข้งขา นะครับ
เอ๊ะปลานี่คือได้มาสายไหนเหล่าไหนอะคะท่านนายก
ปานเป็นลูกของแก้วฟ้าครับ
อ๋อเป็นลูกของแก้วฟ้า
ใช่ครับเป็นลูกของแก้วฟ้าลูกแก้วฟ้าที่เราไปเจอตอนที่เขาได้ที่สอง ของ งานที่นครสวรรค์
อื
นะครับตอนฟันน้ำนม
ม ค่ะ
นั่นน่ะเขาได้ฟันน้ำนมที่สองที่นครสวรรค์นะครับเราก็เลยไปขอแบ่งเขามา
แม่ดูตรงนี้ดิ
แต่แบ่งมาก็ไม่ได้มาสภาพนี้ยอมรับตรงๆครับไม่ใช่มาสภาพนี้ณตอนนั้นยังถือว่าเขาก็ยังเล็ก เล็กพอสมควรนะถามว่าเล็กพอสมควร
แล้ว ตอนที่ได้มานี่คือกี่ขวบอะคะพี่ได้เจ้าปานอุทัยมา
ต้นปานมาตอนอยู่สัก2 ปี
2 ปีไปปลาย
2 ปีปลาย
อู้ถ้าเขาบอกมาอยู่กับท่านนายกนี่ปีกว่าๆสิคะเนี่ย
ๆใช่ครับ
โอ
ส่งมาปีกว่าครับปีกว่ามาด้วยความตกใจเขาโตขึ้นหลังจากอายุเขาจะเริ่มประมาณจากฟันหักขึ้นมา
้ ค่ะ
เขี้ยวแรก
ค่ะ
มาอยู่กับเราเนี่ยฟันแท้คู่แรกขึ้นเนี่ยเขาเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมา 2คู่เขาโตขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คือฟันแท้2คู่
อืม โอ้ โอ้โห ดูหน้าตาเขาหล่อเหลามากเลยอ่ะ
แล้ว ฟันแท้2คู่เรา ลงแข่งกับควายดำงานอุทัยวันที่26เราได้ที่
อื
4เราลงสู้กับควายดำ
ม
ได้ที่4ครับ
อ๋อคือเขาประกวดผสมกันอย่างเงี้ยเหรอ
เราอยู่อันดับ4 ประกวดผสมกันครับงานอุทัย
อ๋อทั้งควายเผือกควายดำอะไรเงี้ย
ควายเผือกควายดำครับเราสู้กับควายดำแล้วเราได้ที่
อ๋อ โหก็ยังติดอยู่1
4วันนั้น
ใน 5เนาะพี่เนาะ
ที่ใช่ครับใช่ครับ
อืม นี่นะคะคือโครงสร้างของเขาสวยงดงามมากเลยดูเล็บเท้าดูเท้าดูแบบทุกอย่างเลยอะค่ะพี่ได้ความยาวมากเลยหน้าตาเขาแบบแต่คุณแม่ชอบตรงเข่าเขามากเลยอะค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าผากยังไงอะคะพี่
มันเป็นคล้ายๆกับลักษณะที่เรายังบอกว่าเขามีความ smooth ในตัวของเขาเองนะครับความ smooth ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหน้าควายที่เป็นเหมือนกับหน้าของควายดำ
อื
นะครับที่บอกว่าเป็นหน้าของควายดำส่วนมากที่จะมีเฉพาะที่คือควายดำเท่านั้นที่มีควายหน้าเขาแบบนี้นะครับหน้าเขาแล้วก็หน้า
ม อ่า
โหนงแบบนี้
ค่ะ
นะครับน้อยตัวนะครับผมยังกำลังเช็คอยู่ว่าควายที่เป็นควายเผือกที่เป็นหน้าเขาแบบนี้นะครับมีกี่ตัว
ค่ะ
นะครับเรากำลังตามดูครับ
อืม แต่คอสั่นคอสั่นอะไรเขาแบบหนามากเลยเหมือนกัน
เริ่มขึ้นนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วเป็นควายที่มีนิสัยดีดีมากๆนะครับสำหรับควายตัวหนึ่งที่เป็นควายเผือกนะครับ
เริ่ม
ที่อยู่ในอุทัยเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มีลักษณะที่ว่าเชื่องนะครับเชื่อง
แล้วอย่างนี้พี่จะไม่แบบเอาเขาประกวดแล้วใช่ไหมคะพี่จะแบบรีดน้ำเชื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ณตอนนี้เรามุ่งไปที่หลังจากเราได้เอี่ยวแล้วก็คือได้เจ้าของเนี่ยครับเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องการ
รีดน้ำเชื้อ
รีดน้ำเชื้อ
อืม
นะครับเขาห่วงว่า จะไม่มีลูกในการสืบทอดนะครับ
อืม
เขาก็เลยอยากจะให้รีดน้ำเชื้อแต่ถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะเข้าสนามก็ต้องถามเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋ออย่างรีดน้ำเชื้อก็คือจะเริ่มรีดตั้งนับปีนี้ใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ น่าจะเริ่มรีดนะปีนี้นะครับจะเริ่มทำน้ำเชื้อ
อ๋อปีนี้ก็คือจะรีดเริ่มรีดที่จะทำผลิตน้ำเชื้อออกแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
อืมรีดที่นี่รีดที่นี่เลยใช่ไหมคะพี่หรือว่า
ใช่ครับใช่รีดที่อุทัยนี่นะครับตอนนี้เรา
อ๋อ
จะรีดที่อุทัย จะรอถาม
โอ้อย่างนี้ เราตั้งเป้าไหมคะว่าวันหนึ่งเราต้องรีดได้กี่โดสกี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ต้องรอปรึกษาเขาครับเพราะตอนนี้เรา เหมือนกับว่าเรามีหุ้นส่วนแล้วถ้ามีหุ้นส่วนในการเดินทางเราจะคิดเองทั้งหมดไม่ได้แล้วครับทุกอย่างต้องคุยกัน
อืมใช่เนาะ เรา ใช่เราต้องปรึกษาอืมแต่นะแต่ที่แน่ๆคือปีนี้จะต้องแบบรีดน้ำเชื้อได้แน่นอนนะคะ
นะครับ มีรีดมีน้ำเชื้อแน่ครับรอตรวจเลือดตอนนี้รอตรวจเลือดรอ
เราตรวจเลือดอย่างเดียวอุ้ยดูขาเขาใหญ่มากเลยตรงเนี้ยใหญ่ใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
Why?
พี่เต๋อ
เขาติเราเขาบอกมันนิ่มไปเขาบอกมันนิ่มเขาบอกว่าควายกรอกอาหารแต่จริงๆเรารับประกันได้เรายืนยันว่าควายตัวนี้ไม่ได้กรอกอาหารนะครับบอกได้เลยว่ากิ้นอาหารกินจริงครับกินวันละ10
<laughs> นิ่มยังไงคะ โอ
โล
โห
วันละ 10 โลกินได้ครับ
โอ้โห
ตอนก่อนที่จะเริ่มมีการประกวดอย่างเงี้ยเหรอคะพี่เราเลี้ยงอาหารเขาเพิ่มเติม
เช้า5 ใช่ครับ ใช่ครับตอนเช้าเราวางไว้ที่คอกให้กิน
อืม
5 โลแล้วก็ปล่อยออกเดิน
แต่ถ้าไม่เราไม่ส่งเข้าประกวดเนี้ยคือเราก็ไม่ได้เลี้ยงอาหารเขาอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
ก็คือให้กินหญ้าตามท้องทุ่งอ๋อ
ได้กินหญ้าธรรมดาแล้วมีแตะบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยแต่เราไม่ได้อัดละครับไม่ได้มีกิน
อ๋ออย่างเงี้ยคือแบบว่าจะให้เขาอาหารทีก็คือ ประกวดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเสิร์ฟอาหารให้เขาหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ เสริมอาหาร ให้เขาก็คือเช้าเย็น
โอ้
เช้าเย็นก็คือปล่อยก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยจนก็เข้าคอกนอนหลังจากกลับออกจากฝูงก็ไปแยกเข้าคอกนอนแล้วก็วางอาหารให้เขากินเอง
ค่ะ
เขากินเองครับ
โหเขาเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ง่ายมากครับ
ดูลักษณะของเขาไม่ดื้อไม่หงุดหงิดไม่อะไรเลยอะค่ะเป็นควายที่จิตใจดีเลยอะ
ลุงครับลุงครับจับไข่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ระวังโดนดีนะพี่เต๋อชอบมากเลยอะ
จับได้ลองดูที่ใคร
อุ้ยตรงนี้นิ่มมากเลยอะค่ะดูนะคะ
เฮ้ยจับได้ทุกคน ทุกคนจับได้
<laughs> ไข่ใหญ่
จับได้ครับ
นี่
หรือยังพี่เต๋อ
ฮะ
ไข่เขาใหญ่ยัง
ใหญ่มากเลย
ยัง <laughs> โอ
โอ้้
เออยาวจริงๆว่ะพี่
ใช่ไหมครับน่าจะอยู่ประมาณ3 เมตรกว่านะถ้าพูดถึงจริงๆลองดึงได้ถ้าเป็นแค่มือดึงเขาเป็นห้องหนึ่งเลยครับ
อืม แต่เอาแต่ ขาเขายังข้างหลังเขาแบะเนาะพี่อืม
ใช่ครับ นั่นแหละข้างท้ายก็จะนั่นแต่ข้างหน้าน่ะโอเคแต่ครั้นี้เรากำลังเช็คอยู่ว่าเขาน่าจะออกขึ้นจะน่าจะขยายขึ้นหรือไม่ในอนาคตตอนอายุมากๆเหมือนต้องรองรับน้ำหนักเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายืนอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะควายตรงนี้ช่วงนี้จะไม่ออก
อืม
ถ้าเขาเพียงกำลังแบบเหมือนกับน้ำหนักมากจริงๆเนี่ยผมมั่นใจว่าต้องใช้กำลังขาบางนี้เคยถามหมอ
อ่าค่ะ
เพื่อรับน้ำหนัก
ค่ะ
เพื่อรับน้ำหนักตอนนี้เราก็เลยต้องมองว่า
อ๋อสาเหตุที่เขายืนอย่างเงี้ยคือเพื่อที่ต้องการที่จะรับน้ำหนักของเขา
รับน้ำหนักในอนาคตผมมองว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะเคยเห็นควายที่มาหลายตัวละที่ท้ายใหญ่แบบเนี้ยที่มันออกมาใหญ่ๆส่วนมากจะยืนออกทำนองเนี้ย
อืม ค่ะ อ่า
เพื่อรองรับน้ำหนักนะ
เออแสดงว่าอย่างนี้เขาก็ต้องมีความใหญ่ขึ้นนะสิคะถึง
ใจผมมั่นใจว่าควายตัวนี้ต้องไปอีกครับต้องไปอีก
อืม
คิวเดิน
โห
ตัวแบบว่าตัวใหญ่
ดังเป๊ะเลย
ดึงอีกนะ
มากเลยอะค่ะนี่นะคะเออเออจริงด้วยพี่เนาะ
นะครับมันเหมือนเขารับน้ำหนัก
แม่
เขาเพื่อที่จะแบบว่าการทรงตัวของเขา
เพื่อรับใช่ครับผมมองว่าส่วนมากจะเป็นแบบที่ควายที่เป็นส่วนมากสังเกตได้เลยควายตัวใหญ่ๆมากๆเขาจะยืนที่เงี้ย
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้
อาจจะแต่บั้นท้ายของเขานี่ก็คือแบบว่าโหเนียนมนใช่ไหมพี่เต๋อ
ใช่ตอนนี้ก็
ใช่
ดูแล้วเหมือน
คือ
จับดิจับ
ซึ่งความ
ช้างเลย
ไข่ดิ
สมบูรณ์เขาอะตอนนี้คือขนาดเราไม่ได้ประกวดปล่อยเขากินโดยธรรมชาติผมก็ยังมั่นใจว่าเขาสมบูรณ์ของเขาโดยอัตโนมัติเนี่ยสมบูรณ์
ใช่ค่ะใช่ โหดูเนี่ยค่ะนี่แบบว่าเขาเชื่องมากจริงเลยอะไข่จับไข่ได้ทดสอบแล้วใช่ไหมพี่เต๋อ
จับมาแล้วแม่ต้องลองจับดูสิ
<laughs> โอ้เห็นไหมเขานิ่งมากเลยเขาแล้วเขาบอกว่าควายเผือกที่ดีจะต้องออกพวกเล็บพวกเขาจะออกสีมุกมุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูสังเกตที่เท้าเขาได้นะคะดู
นี่ไง นี่ไง
นี่นะนี่เขาก็เริ่มเป็นมุกสวยงามเฮ้ยแต่เขาแบบเขาสวยจริงๆเหรอพี่
ไม่มีดำนะครับนี่เป็นเขาแก้วเขาแก้วนะครับเขาแก้วเล็บแก้วนะเป็นดำ
ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยค่ะดูสังเกตได้นะคะดูจากที่เท้าของเขาเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ควายเผือกที่ดีอะค่ะ กะก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ นี่หน้าตาหล่อเหลา เออหนูก็เพิ่งสังเกตดูเขาตรงนี้ของเขาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับนั่นแหละเขาก็จะเล่าที่เขาดำนะเพราะว่าเราปล่อยโดยธรรมชาติไม่ได้ล้าง
เขาคุ้นมากอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไร
เหมือนเขาจะลูบไปข้างหลังหน่อยนะพี่เนาะธรรมชาติจริงๆเลยนะคะหนูสังเกตได้
ใช่ครับ อะไร อืม
ใช่ไหมพี่คิว
อื
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่คิวเป็นคนเลี้ยงนะคะดูตรงนี้ของเขาแบบว่าโอ้โหใหญ่ยาว
ม อืม
แม่
อ๋อตรงนี้เหรอคะที่เขาบอกว่า
ระวัง
เขาติเราว่ามันนิ่มเกินไปครับเขาอ่านว่าเขามองว่าเราให้อาหารเรากรอกอาหารเยอะซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้กรอกอาหาร
มัน นิ่มเกินไป
ควายกรอกอาหารหงายท้องเลยครับธรรมดาเขาไม่ค่อยกินไม่ให้เรากรอกอยู่แล้ว
อ๋อ เอออ๋อตรงนี้เหรอ
ครับ ไม่อะไรครับ
หนูว่าอ๋อ
<laughs> เขาบอกนิ่มเขาจับแล้วนิ่มมองว่าเรากรอกอาหาร
อืม เสียดายเนาะ มันธรรมชาติแท้ๆเลยหนูว่าหนูมองเขาว่าเขาก็มีกล้ามเนื้อของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากให้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าการพัฒนาสายพันธุ์ของผมเนี่ย ต่อไปนี้คือหลังจากเราคุยกับหุ้นส่วนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องการตัวนี้ เป็นพันธุ์หลัก
อืม
ซึ่งอยู่ในตำบลหนองกังดงของเรา
ท่านนายกได้มีการสำรวจควายแล้วใช่ไหมคะว่าใน อบตของเราอย่างเงี้ยมีควายทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้เราสำรวจแล้วควายทั้งหมดมี 2,336 ตัว
อ่า
ทั้งขาวและดำ
ค่ะ
หรือ เผือกและดำนะครับซึ่งใช้คำว่าบางคนอาจจะว่าขาวและดำหรือเผือกและดำนะครับทั้งมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
เผือก เผือก ค่ะ
นะครับเริ่มแรกคือเราพยายามที่จะหาแนวหาสัมมาอาชีพให้กับชาวบ้านให้ได้ว
ค่ะ อืม่
าให้เขามีอาชีพที่จะทำนอกเหนือจากการทำนาซึ่งอยู่ในพื้นที่เรานะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีตลาดนัดโคกระบือซึ่งห่างจากเราเนี่ยประมาณ3
ค่ะ
โล
อืม
ตลาดนัดโคกระบือทับทัน
ค่ะ
นะครับซึ่งสายพันธุ์ที่ชาวบ้านของเราเลี้ยงเนี่ยจะมีทั้งควายเนื้อและควายสวยงาม และควายเหล่า
อืม
นะครับคราวนี้เราก็ต้องการให้ชาวบ้านหันมาพัฒนาสายพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์
อืม
เมื่อปรับปรุงพันธุ์เสร็จเราต้องให้ความรู้เขาต้องจัดอบรม
ค่ะ อืม
นะครับจัดอบรมในการดูแลควายการนำเข้าควาย
ค่ะ
เอาเข้ามาเลี้ยงนะครับแล้วเอาหมอมาดูแลว่าสภาพควายที่เจ็บและป่วยเป็นยังไงควายเป็นปากอาการเป็นยังไงควายเป็นตีนจะมีอาการยังไงเมื่อมีปัญหาเสร็จให้เขากลับเข้าทำเรื่องมาหาเราเราก็จะเชิญหมอเข้าไปดูแลทุกคอกที่อยู่ในตำบลเรา
อ่า อืม อืม ท่านนายกเหมือนมีการแบบให้ความรู้กับเกษตรกรเลยสิคะ
ถูกต้องครับ
คือเหมือน support เรื่องหมอเรื่องอะไรอย่างนี้คือวิธีการดูแลควายอะไรอย่างนี้
ใช่ ทั้งหมดเลย ใช่
อืม
ทั้งหมดเลย
2,000กว่าตัวนี่ในอบตของเราในตำบลของเราอย่างเงี้ยพี่ได้มีการสำรวจแบบว่าลักษณะควายเผือกกี่ตัวควายดำกี่ตัวแยกแยกไหมคะพี่
เริ่มทำโครงการอยู่ในห่วงเวลาโครงการแล้วเรามาติดเรื่องโควิด
อื
พอมาติดเรื่องโควิดเรายังไม่สามารถที่จะจัดอบรมหรือเรียกประชุมได้แต่เราแจ้งยอดมาแล้ว
ม อืม อ๋อ
ณตอนนี้คือเราต้องให้ความรู้เขาว่าควายบางตัวที่เราจะขายควายเนื้อ
ค่ะ
เราก็ต้องว่าไปแต่คนไหนที่จะมาขายเรื่องควายสวยงามเราก็จะหาคนคัดไปโดยเช่นวิธีการจะเปิดอบรมเฉพาะคนที่เลี้ยงควายก่อนทั้งหมด
อืม อ๋อคือพี่จะแยกระหว่างควายเนื้อกับควายงามไป
ถูกต้องครับและให้เปรียบเทียบระหว่างควายเนื้อ
อ๋อ
นะครับให้เปรียบเทียบระหว่างควายเนื้อจะขายได้ราคาประมาณนี้
อ่า
ถ้าคุณเลี้ยงสายพันธุกรรม
ค่ะ
ที่มาจากลูกอุทัยแท้ๆลูกของทัพทันแท้ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะขายได้เท่าไหร่เราจะเป็นตัว support ในการที่จะคัดควายสู่
อืม
ตลาดหรือสู่คนเลี้ยงที่จะไปทางหลายๆภาคก็แล้วแต่ที่เป็นลูกเหล่าของเราเอง
อืมอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการหาข้อเปรียบเทียบ
ครับ
ราคาได้ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ชัดเจนครับชัดเจน
อ๋อระหว่างควายเนื้อกับควายงามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่วิธีการเราจะทำแบบนั้นครับเพราะว่าแล้วเราจะจัดประกวดในเฉพาะในตำบลอย่างเดียวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่1 ปี
ค่ะ
1 ปีเลย2 ปีเป็นฟันน้ำนมฟันแท้โดยที่ควายตัวใดก็แล้วแต่ที่เคยได้ประกวดได้แชมป์มาเราจะไม่ให้เข้าประกวดเลย
อื
แต่จะให้มาโชว์เพื่อเป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านได้เห็นว่าตัวนี้ชนะมาเพราะอะไร
ม อื อ๋อจะมีการจัดประกวดควายในตำบลของเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อก็คือเหมือนให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการเข้ามานำควายเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่
และ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็ดีนะคะเปิดโอกาสให้คิดว่าควายของเราไม่สวยงามอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสที่จะมาเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าให้ความรู้กับชาวบ้านไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นสองลักษณะของการประกวดที่เราคิดภายในตำบลนะครับว่าควายที่ จะประกวดด้วยความสวยงามกับ2ควายที่พัฒนาโครงสร้างหรือปรับปรุงพันธุ์เพื่อจะทำพ่อพันธุ์นะครับควายลักษณะที่จะปรับปรุงโครงสร้างหรือทำพ่อพันธุ์เนี่ยบางตัวประกวดไม่ได้แต่มีความใหญ่โต
อือฮึ อื ม อือฮึ
นะครับนั่นคือสามารถที่จะทำพ่อพันธุ์
ค่ะ
นะครับแต่ไม่สามารถที่จะมาประกวดได้มันจะต้องแบ่งออกเป็นหลักสองลักษณะระหว่างสายพันธุกรรมกับควายประกวดสวยงาม
อืม
มันต้องแยกให้ประเด็นให้ชัดเจนครับว่าคุณประกวดได้อะไรประกวดด้วยสายพันธุกรรม
อ่า
ที่เป็นลูกเหล่าลูกกอหรือประกวดตามลักษณะควายงาม
อ๋อ
นะครับเราต้องแยกประเภทออกให้ได้
ก็ดีเหมือนกันนะคะพี่ไม่งั้นมันก็จะปนกันอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าในแต่ละเวทีเขาจะเอาควายสวยงามหรือควายโครงสร้างหรือควายแบบไหนนะครับเขาจะได้เตรียมตัวลักษณะในการเข้าประกวดถูกเหมือนกับคนทำข้อสอบอะครับคุณต้องรู้ว่าข้อสอบเขาคืออะไรเราต้องทำตามนั้น
แยกกันไม่ออก อืม ค่ะ บางคนยังตีโจทย์ไม่ออกเหมือนกันว่าเฮ้ยควายของเรานี่จะประกวดในไปลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ในแต่ละเวทีต้องมีแบบนี้ครับในเวทีต้องบอกเลยว่า
อืม
เขาประกวดในรูปแบบไหนเจ้าเนื้อหรือพัฒนาสายพันธุ์หรือความสวยงาม
อืม ค่ะ
ตามทัศนีของควายงามอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีแต่ละสนามจะต้องมีความชัดเจนละอย่างเราจะเริ่มต้นจากระดับตำบลเพื่ออธิบายให้กับชาวบ้านเข้าใจเขาเรียกเป็นการพัฒนา
อืม
คุณภาพชีวิตของชาวบ้าน
แต่หนูว่าถือว่าดีเลยอะค่ะเพราะว่าชาวบ้านบางคนยังขาดความรู้เรื่องพวกนี้อยู่
ถูกต้องเลยครับ
และไม่กล้าที่จะเดินสายประกวดทั้งที่ควายตัวเองก็หนูว่าก็มีสวยๆเยอะแต่เขายังไม่มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
คืออีกส่วนหนึ่งที่เราทำแบบนี้เพราะว่าควายที่อยู่ในมั่นใจว่าควายในอำเภอทับทันเราเนี่ยมีหลายคอกนะครับมีหลายคอกที่มีวันนี้แต่บางคอกเนี่ยถูก พ่อค้าคนกลางซื้อ
อื
แล้วไปขายต่อแทนที่เจ้าของควายจริงๆจะได้ราคาที่แพงใช่ไหมครับแต่ไปถูกพ่อค้าปั่นราคาซื้อจากเราไป100,000
ม อืม ค่ะ
พอไปถึงพ่อค้าคนกลางควายตัวนี้ไปถึง400,000อย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราทำไมไม่ให้ชาวบ้านเขาขายได้ตัวละ200,000 300,000จากคอกเลย
อื
ใช่ไหมครับมันเหมือนกับเราสามารถที่จะนำจากฟาร์มแต่ละที่เข้ามาหากับชาวบ้านโดยตรงเราเป็นคนกลางให้
มค่ะ อืม
ในการที่จะซื้อขายกันเราสามารถที่จะนำพาชี้เป้าได้ว่าคอกนี้เขามีควาย เพศเมียที่จะพัฒนาสายพันธุ์ได้นะตามราคานี้คุณก็เอาฟาร์มมาตรงเลยคนเลี้ยงมาตรงกับ
อื ม
ของเราเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางที่จะต้องไปกดและขายกำไร
เนาะ เพราะว่าชาวบ้านจะได้ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่มขึ้นอืมดีค่ะดี
ใช่ครับใช่ครับ เขาก็เลยอยากเลี้ยงที่จะเลี้ยงควายงามมากกว่าควายเนื้อผมต้องการให้เขาเปลี่ยนวิธีว่าให้เลี้ยงมากกว่าควายเนื้อเพื่อจะได้
อืม
มีเงินเข้าอย่างน้อยเราขายได้ตัวหนึ่งเนี่ยแต่ถามว่าแค่แม่ลูกแม่หนึ่งถ้าเราขายได้ตัวละ 200,000 300,000 ก็ดีกว่าทำนาแล้วครับปีหนึ่งไม่ได้ทำนาแล้วก็อะไรเป็นแสน
พี่เคยเลี้ยงแบบว่าลูกของเขามาแล้ว
ใช่เคยได้ลูกสาวเขามาเราซื้อลูกสาวมา
แล้วไปตามตัวแม่มา
แล้วก็ไปตามแม่มา
แล้วคิดยังไงคะพี่ถึงแบบว่าไปตามตัวแม่มาพี่ดูลักษณะของเขายังไงอะคะคือว่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
คือตอนนี้เราจะเริ่มพัฒนาเรื่องสายพันธุ์เผือกในพื้นที่คราวนี้เราชอบแม่ที่เป็นลักษณะที่เขามีโคนหางใหญ่เนี่ยที่เป็นโคนหางใหญ่ซึ่งเราจะมาปรับปรุงกับเจ้าปานมาเละลูก
ค่ะ อืม นี่ค่ะลูกของเขาเผือกมากเลยอะเผือกขาวมากเลยเผือกสำลีเลยอะ
มาเละลูก
ลูกเขาสวยดีเหมือนกันนะพี่
อ้วน
อืมโหสบายเลยคิว <laughs> คิว
ที่เนี่ยทุกคนพัฒนาสายพันธุ์ก็คิดจะเป็นแบบนี้นะขอให้ได้ตัวเมียอย่างเดียวถ้าเป็นตัวผู้น่ะมันก็คือราคาธรรมดาแต่ถ้าอยู่ในทรงอย่างเราการที่พัฒนาเหล่าสายพันธุ์น่ะถึงจะเป็น
ใช่ใช่
ดำ
ค่ะ
เราก็สามารถขายได้เกินราคาเนื้อ
ใช่ใช่
ที่พยายามที่บอกชาวบ้านว่าไงก็ขายได้ราคาเนื้อแต่มันอาจจะสู้ราคาที่เป็นแม่พันธุ์ของตัวเมียไม่ได้
แล้วลักษณะเด่นของเขามียังไงคะนอกจากเขาแล้วก็ความหนาความลึกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มี
ต้
ที่พี่ไปดูครั้งแรกคือพี่ถูกโฉลกกับเขาเลยหรือว่ายังไงอะคะ
นเนี้ย ที่ดูครั้งแรกที่เราไปดูเนี่ยเรามองแค่หน้าเขาเขาอย่างเดียวกับทรงหน้า
ค่ะ
คำว่าสมมุติของเขานั่นคือกับ เขากระบาลเขา
ค่ะ
หน้ากระดานคือขอแค่นี้นะครับแล้วเรามาดูว่าถ้ามาผสมกับเจ้าปานแล้วจะออกเป็นแบบไหน
อืม
เราไม่ได้ขอทั้งหมดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เพียงแต่เราอยากรู้ว่าโอเคตรงเนี้ยอยากได้หน้าแบบเนี้ย
ค่ะ
เราเอากลับเข้ามาซึ่งเราบอกแล้วว่าควายพ่อพันธุ์ทุกตัวนะครับเราต้องดูด้วยว่าพันธุกรรมจริงๆต้นตอของเขาจริงๆคือมาจากอะไร
อืม
ต้องจ่ายว่าถ้ามาจากพันธุกรรมแท้ๆของเขาเลยเนี่ยลูกออกมามันก็คือเหมือน ตัวจริง
อืม
แต่ถ้าลูกไม่เหมือนตัวจริงเนี่ยมันอันตรายสำหรับคนที่เอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อแล้ว อ๋อคือแบบว่าไม่ใช่ตัวจริงแท้แท้จริงของเขาเลยอย่างเงี้ย
ใช่